อยากลาออกโว้ย
มามามาสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรากำลัง
ขัดสแตนกันอยู่นะคะทุกคน
เย้
ตอนนี้ อี พี สองค่ะ
ตัวละครของเราวันนี้ก็มี แพรค่ะ แล้วตัดภาพไปที่ฝั่งนั้นนะคะ โบกมือหน่อยค่ะ เย้ โคตรปลอมเลยอ่ะ นี่นะคะ ลีดสีเรา อ้าวตึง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 เฮ้ตึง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 เฮ้ตึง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 แก๊กแก๊กแก๊กตึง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 จับโจเล่ เออ ใครบอกว่าห้องกิฟลูกคุณหนูเนาะนี่ศาสตราจารย์ฟ้า ทุกคนกำลังตั้งใจขัดสแตนนะคะ
ไฟตี ไฟตี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และนี่นะคะก็คือผู้เชี่ยวชาญทางด้านเอ่อคนนำสแตนนะคะ การเป็นพี่สแตนต้องทำอะไรบ้างคะคุณบิวและเอาใครวะเนี่ย
การที่จะเป็นพี่สแตนที่ดีนะคะหนึ่งค่ะหาน้ำอันเนี้ยตอนนี้มีงาน
มึงพูดมึงพูดไปเดี๋ยวกูเทให้
การเป็นพี่สแตนที่ดีนะคะ ทุกคนหนึ่งนะคะ ต้อง เข้าใจน้องๆอ่าเข้าใจน้องๆ คือน้องๆสามารถแสดงความคิดเห็นได้ น้องต้องการอะไรพวกพี่สามารถรับฟังได้โอเค แล้วอย่างที่สองคือการที่พี่จะหาขนมน้องๆให้กินก็คือเป็นขนมที่อร่อยอร่อยให้พวกน้องกินนี่คือพี่สแตนที่ดี แล้วก็สามคือการไม่ว้ากไม่ด่าน้องขณะที่ เราทำการซ้อมสแตนอยู่
และนอกจากนี้ พวกคุณต้องเข้าประชุมเชียร์ทุกครั้ง ห้ามมาสาย และที่สำคัญ พวกคุณต้องเคารพรุ่นพี่
ใช่ไหมคะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
นี่คือ leader ของจามจุรีของเราเองนะคะและนี่คือ
คือ
คือ คือ คือผู้นำเอ่อการทำขบวนของสีเรานะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟ้าค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนิสาค่ะ
สีเราปีนี้จะต้องปังที่สุดเลยค่ะ
ปังที่สุด
คอยดูกันฟึบ
การขัดสแตนที่ดีมีวิธีการขัดยังไงบ้างคะคุณน้องเหมียว
คือเรานะคะต้องเทน้ำไปก่อนค่ะแต่ตอนนี้ก็เทน้ำไปนะคะเทน้ำเสร็จเทแฟบค่ะแล้วเราก็ขัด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 ไปเลยค่ะให้ขาวค่ะ ฝากถึงน้องๆสีชมพูนะคะ น้องต้องมาขึ้นสแตนให้พี่แล้วนะดูพวกพี่ทำให้น้องขนาดนี้เดี๋ยวพวกพี่ขัดเสร็จแล้วพวกพี่จะทาสีแล้วก็ขัดให้น้องอีกแบบงามๆสีเราต้องปัง
น้องจะไม่เลอะตูดเลยสักนิดเดียว
คือถ้าพี่หาอะไรมากางให้น้องได้พี่ก็คงทำแล้วแต่ว่าพี่ไม่มีเงินแค่นั้นแหละ
ติดแอร์กันไหม
นี่ถ้าพี่มีตังค์สักพันร้อยล้านพี่จะซื้อแอร์มาติดให้น้องแล้วก็สร้างหลัง
แล้วพี่ก็จะทำหลังคาแล้วก็จะเป็นสีชมพูแบบ เราจะเป็นห้องกระจก แล้วเราก็จะมีลำโพงให้ไปถึงนู่นเลยเราฟังอยู่แล้วสีเรา
มามามา
แป๊บแป๊บ
ก็แต่งตัว ก็แต่งตัว พี่มีแฟบไหมยืมแฟบหน่อย อุ้ยแกไม่ตลกไว้
คุยเลย